สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
แดนซ์ต่อไม่รอแล้วเมื่อสาวเมล ตวิษาแปดแสนซาวด์ปล่อยซิงเกิลใหม่ตื๊ดที่เจ้าตัวออกปากบอกว่าร้องยากมาก ว่าแล้วก็ไปฟังเจ้าตัวเขาพูดถึงซิงเกิลนี้กันค่ะ
ก็เพลงตื๊ดนะคะ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดจากเมลค่ะ เป็นเพลงที่เรียกว่าเอ่อเหมือนกับเป็นภาคต่อของสามเพลงที่ผ่านมาแล้วกันค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่สนุกเหมือนกันทั้งสามเพลงค่ะ ในเนื้อหาของเพลงนะคะ ก็จะเกี่ยวกับชวนชวนชวนใครสักคนหนึ่งค่ะ ที่ออกไปตื๊ดออกไปสนุกด้วยกัน เพราะเราเนี่ยเป็นคนที่แบบเหงามากไม่มีใครเลย แล้วเราอยากสนุกเราอยากออกไปจอยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบชวนใครก็ได้ที่แบบเหงาเหมือนกันออกไปตื๊ดด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้ค่ะสำหรับคนแต่งเพลงนี้นะคะ ก็คืออาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์ค่ะ เรียกว่าพิเศษมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้ร้องเพลงที่อาจารย์เรียบเรียงนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เพลงแรกเลยค่ะ ตั้งแต่เพลงแรกอาจารย์ก็เป็นคนแต่งให้ค่ะ เพลงหอนค่ะ แล้วก็เพลงยาวค่ะ อาจารย์อาจารย์ยุ้ยก็เป็นคนแต่งให้เหมือนกัน จนมาถึงเพลงนี้ก็ยังได้ได้รับเกียรติจากอาจารย์แต่งแต่งให้เหมือนกันค่ะ ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
อืม
ต้องซ้อมเยอะค่ะ ทุกเพลงเลยต้องต้องต้องใช้การฝึกฝนค่ะ เป็นคนอีสานจริงค่ะ แต่ว่าเอ่อภาคอีสานเนี่ยจะมีหลายสำเนียงมากๆค่ะ แล้วสำเนียงบ้านหนูอ่ะมันสิบ่คือบ้านอื่นค่ะ แบบว่าหนูจะพูดถ้าสมมติคนอื่นฟังเขาจะบอกว่าบ้านสำเนียงของหนูเนี่ยเหน่อค่ะ พูดเหน่ออย่างคนอื่นเขาจะพูดแบบวิตามินซีอย่างนี้หนูก็จะพูดแบบวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบสังวาสไม่ได้ค่ะ ถ้าไปรำอะค่ะ ซ้อมยากค่ะ <laughs> ซ้อมเยอะซ้อมเยอะ ปล่อยไปแล้วถือว่าเอ่อเริ่มต้นได้ดีนะคะ ผลตอบรับก็ดีใน เอ็ม วี รับหลายบท เออ
อืมอืม
รับหลาย character ค่ะ เขาก็แบบว่าอุ๊ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ ที่แบบว่าเอ่อเมลอ่าแสดงหลาย character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆค่ะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนค่ะชอบร้องเพลงช้ามาก แล้วก็ไม่ค่อยร้องเพลงเร็วเลย แต่ว่า
อืม
พอพอเนี่ยได้ได้มาเริ่มเอ่อทำเพลงเร็วตั้งแต่เพลงแรกเลย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยว่ะเพลงเร็วมันก็มันก็สนุกดี มันก็โจ๊ะดีเวลาแบบเราเอาไปแสดงให้คนคนดูคนชมอย่างเงี้ย แล้วเขามีความสุขกับเรา เราก็แบบ เออ ดีดี feel feel นี้แบบอยากได้อีกเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพยายามที่จะแบบว่าปล่อยเพลงเร็วออกมาให้ทุกคนได้จอยกันได้สนุกกัน แต่ว่าอนาคตคิดว่าอยากมีเพลงช้าไหมจริงหนูอยากมีอยากอยากอยากมีเพลงช้าแล้วหลายๆคนก็ถามเข้ามาค่ะว่าเมื่อไหร่จะปล่อยเพลงช้าออกมาให้ฟังบ้าง
อืม
จริงๆก็รอจังหวะเวลาอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยค่ะ ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนช่วยติดตามผลงานเพลงของเมลนะคะเพิ่งปล่อยไปชื่อเพลงว่า ตื๊ดค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมรับชมรับฟังกันนะคะ และเมลก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอย support แล้วก็คอยอ่าส่งกำลังใจให้เมลเสมอมาเลยตั้งแต่ผลงานเพลงแรกค่ะ จนถึงผลงานเพลงปัจจุบันค่ะ อ่าทุกคนนะคะสามารถติดตามผลงานของเมลได้ที่ช่อง YouTube แปดแสนซาว Official ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามเมลนะคะ ความเคลื่อนไหวของเมลได้ที่ Facebook แล้วก็ TikTok เมลตวิษาแปดแสนซาวค่ะ
น่ารักสดใสขนาดนี้จะไม่ให้ติดตามได้ยังไงจริงไหมล่ะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์ และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย